สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้จะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ ร้อยปีฟ้าประทานนะครับ ใน เป็นเหรียญที่เขาแถมมานะครับ เช่าชุดนี้มานะครับเขาเลยแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับผม นี่ นี่ครับ ยังสวยเลยนะครับ ใน ทองแดงซาตินนะครับ ใน ผมนึกว่าเนื้อนวะ <laughs> อันนี้เป็นทองแดงซาตินนะครับ รายการที่สิบห้านะครับ ใน เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งสี่ห้านะครับ สวยๆเลยนะครับ ใน นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ ที่ระลึกในงานนะครับ เนี่ยนะครับ รุ่นร้อยปีฟ้าประทานนะครับ สวยนะครับ อันนี้เป็นวัดสร้างนะครับ เป็นวัดสร้างนะครับ เห็นนะครับเนี่ย เปิดออกมาแรกๆผมนึกว่าไอ้นวะเลย ทองแดงซาตินนะครับ สวยๆ นะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ